ขอเสียงอากาเซ่หน่อยครับ
순진한 표정 무해한 얼굴 뒤엔 욕망 가득한 솔직한 emotion. My type of beautiful distraction. Sometimes I could be more than what you see. 겁없이 선택한 길 위로. You wanna go where? Let me know, baby. Off-road, light 'em up. 거기 풀리듯이 run away. Across the 소리 turn it up. Go crazy. Ride or die, ride or die, baby. Ride or die, ride or die, baby. Ride or die, ride or die, going crazy. Oh, if you wanna make 시계 주에 우리 함께라면 expressway 절대 멈추지 않아. Accelerate. 흔들리지 마.
ขอเสียงอากาเซ่หน่อยครับ สวัสดีครับ ผมแบมแบม ก็อตเซเว่นนะครับผม ทุกคนสนุกไหมครับ ฟังนี้สนุกไหมครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมอยากจะ Happy New Year ทุกคนก่อนเลยนะครับผมสุขสันต์วันปีใหม่ทุกคนนะครับผม เป็นปีที่สามนะครับที่ ได้มา ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ พร้อมกับอากาเซ่ทุกๆคนในวันนี้นะครับผม ยังไง เอ่อ วันนี้ผมเตรียม มาหลายเพลงมากๆนะครับผมทุกคนพร้อมสนุกไหมครับ เพลงต่อไปนะครับผม ขอดื่มน้ำก่อนได้ไหมครับ เพลงต่อไปนะครับ เป็นเพลงที่ อากาเซ่เมืองไทยร้องตามได้นะครับผม เพราะฉะนั้น ปี สองพันยี่สิบสาม หวังว่าทุกคนจะร้องเพลงนี้ดังๆให้ผมฟังอีกรอบหนึ่ง ก่อนที่จะ ไปถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม ทุกคนพร้อมไหมครับ โอเค let's go.
ใครเข้ามา เธอเลยไม่กล้า ลอง มีหลายคนไม่มีจริงใจเลยสักคนที่กับฉันแต่ฉันไม่มีเธอบอก จะไปทำให้เธอ
อีกรอบครับ
จะทำให้เธอได้เห็นว่าฉัน รู้สึกกับเธอมาแล้ว ที่ไม่ใช่ของเราและคำว่ารักที่ไม่
ขอเสียงคนรักกระเซอร์หนะครับ
In slow motion Say go my Just beginning until I know.
สนุกไหมครับ นะครับผม โอเคครับก่อนที่ จะเล่นเพลงต่อไปนะครับผมผมขอ อวยพรปีใหม่ให้กับทุกคนรอบหนึ่งนะครับผม ทุกคนพนมมือนะครับ พนมมือนะครับ เดี๋ยวแบมแบมของขลังคนนี้จะให้พรทุกคนเองนะ อย่างแรกนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขมากกว่านี้ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมากกว่านี้นะครับผม และที่สำคัญนะครับ ปีต่อไปขอให้ทุกคน ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมามากกว่านี้นะครับ สาธุ ใครที่ ยังไม่มีเจ้าของนะครับผม ก็ขอให้เจอคนที่ใช่นะครับผม ถ้าเกิดใครที่บอกว่าคนที่ใช่คือ BamBam นะครับก็ ต่อแถวนะครับ โอเคผมยังไงปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมอยากจะสวัสดีปีใหม่ทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ยังไงปีหน้านะครับรับรองว่าจะเป็นปีที่ดีกว่าปีนี้แน่นอนนะครับผมทั้ง ชีวิตส่วนตัวของเราแล้วก็ทั้งในนามอากาเซ่ด้วยนะครับผม ปีต่อไปนะครับผมก็ขอฝากตัวกับทุกคนอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับผมสัญญาว่าจะเป็นปีที่ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับผมแล้วก็ ที่สำคัญนะครับเห็นหลายๆคนก็ให้พรผมเหมือนกันขอให้พรที่ทุกคนให้ผมเนี่ยกลับไปหาทุกคนเหมือนกัน สามสี่ เท่าเลยนะครับผม ครับยังไงก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมถ้างั้นเพลงต่อไปเป็นเพลงสุดท้ายนะครับผม จริงๆผมก็ไม่อยากลงครับแต่เดี๋ยวมันเลยเที่ยงคืน เพลงต่อไปนะครับผมเป็นเพลงที่หลายๆคนน่าจะชอบนะครับก็ สองพันยี่สิบสาม ร้องครั้งสุดท้ายที่ประเทศไทยนะครับผมก็ขอให้ทุกคนร้องตามให้ดังๆนะครับผมร้องให้ผมชื่นใจหน่อยนะครับ พร้อมไหมครับ
See a better version of myself. I make it better now I feel so. 눈이 떴을 때 이 순간만을 기다렸지 baby. Open us, I'm feeling you so let get in mood. 매 순간마다 내 맘을 같이 놀러 갈래 you. 너라면 어디 가도 let's go. To the go 다시 다시 open us. I'm feeling you so let get in mood. 매 순간 Baby I want you to stay.
ขอเสียงหน่อยครับ ขอบคุณมากนะครับ
Give it up for BamBam สุดยอดครับ โอ้โห มันจริงๆครับ
สนุกมาก สวัสดีค่ะ
ว้าว ขอบคุณมากครับ Thank you.